นี่ครับ วันนี้เราจะมารีวิวไฟแคมปิ้งนะครับ ราคาไม่ถึงร้อยนะครับ นี่ไฟราคาไม่ถึงร้อยเกลียวล็อกนะครับ โคมไฟ ฝั่งนี้เป็น Micro ยู เอส บี Charger นะครับ เปิดกดได้นะครับ ขนาดเล็ก เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างข้างในเนาะ สายชาร์จนะครับ เอ้า สายชาร์จทำไมเป็น Type C อ่ะมันเป็นไมโครนะครับ นี่เป็น Type C นะครับ สายชาร์จ Type C มีอะไรบ้าง คู่มือนะครับ ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ โอเคนะครับ คู่มือนี่ มาดูตัวไฟครับห่อถุงกันกระแทกมาครับ ครับ ดูนะ นี่ครับ ชิ้นงาน มี อ่า นี่ครับ ก็พลาสติกก็ราคานี้ครับ นะ นี่ครับ นี่มีตัวตั้ง มีที่ตั้งให้ด้วย อ่ะนี่ตั้ง ตั้งได้นะครับ นี่นะ ตั้งได้นะครับ โอเค ตั้งได้ ยู เอส บี ชาร์จ สายชาร์จ ที่ชาร์จ โอเค Type C นะ อันนี้เปิดปิด เดี๋ยวลองเปิดดูครับ step หนึ่ง อันนี้สว่างมากสว่างน้อย ไฟกระพริบนะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับ เอามีสาม step นะครับ สว่าง สว่างน้อยหนึ่ง แล้วกระพริบ ก็นี่ครับ ราคาก็ไม่ถึงร้อยนะครับ นี่ครับ ก็ท่านไหนสนใจก็นะ ซื้อสินค้าในตะกร้าเลยครับนะแต่ก็ชิ้นงานถือว่าโอเคนะครับ มีประโยชน์นะครับ เวลากลางคืนนะผมว่าน่าใช้น่าใช้โอเคเดี๋ยวมารีวิวตอนกลางคืนให้ดูว่าจะสว่างหรือเปล่าขนาดไหนนะครับ อย่าลืมนะ กดหัวใจกดติดตามนะครับ กดสั่งซื้อสินค้านะครับ